ครับ เรามาดูวิธีการ แก้ไขหรือว่าเพิ่มในส่วนของ ป้ายแบนเนอร์ตรงนี้นะฮะที่เลื่อนไปเลื่อนมาตรงนี้นะฮะ วิธีการเพิ่มก็ง่ายนะครับทำตามผมเลยนะฮะ ก็ไปที่หลังร้านนะครับ จากนั้นก็ไปที่โมดูลนะฮะ เมื่อเข้าไปที่โมดูลแล้วนะฮะคุณก็มาเลือกในส่วนของเรียงลำดับตรงนี้นะครับ ให้เป็นเป็นโมดูลที่ติดตั้งอยู่นะฮะ โอเค เมื่อเลือกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราสักครู่ครับมันโหลดอยู่สักครู่ โอเคได้แล้วนะฮะ ก็มาเลื่อนนะครับ มาดูในส่วนของ image อ่า อ่า select for your home page ตรงนี้นะฮะ ชื่อนี้นะฮะ จำไว้เลยนะฮะว่าเป็นส่วนส่วนของ อ่า banner ตรงนั้นนะฮะ โอเค จากนั้นก็ให้มากำหนดค่านะฮะ มากำหนดค่า โอเคนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ ที่ที่มีอยู่แล้วก่อนหน้านี้นะฮะ คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือลบได้ คือตามคำสั่งตรงนี้นะฮะ จะลบหรือแก้ไข หรือจะไม่แสดงก็สามารถใช้คำสั่งตรงนี้ได้นะฮะ โอเค เมื่อเราต้องการเพิ่มนะฮะ ให้เรากดที่ add new ตรงนี้นะฮะ กดเข้ามาแล้วนะฮะ คุณก็เลือกภาพนะครับ เลือกภาพ จากนั้นก็ใส่ชื่อคำนำหน้านะครับ ผมใส่ชื่อนี้นะฮะ จากนั้นก็ใส่ ยู อาร์ แอล เข้าไปเข้าไปนะฮะ คือ คือที่ผมใส่ sharp เนี่ย ก็เพราะว่าผมยังไม่มีลิงก์ที่จะลิงก์ อ่า แบนเนอร์ตัวนี้เข้าไปเนื้อหานะครับ ผมยังไม่มีนะฮะ ผมก็เลยใส่เป็น อ่า sharp ไว้ก่อนนะฮะ จากนั้นก็เป็น อ่า แคปชั่นตัวนี้ก็ เป็นชื่อนะฮะ แต่ผมก็ใส่เป็น อ่า ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อะไรเกิดขึ้น ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะฮะ เป็นสี่ โอเค เนื้อหาผมไม่ใส่นะฮะ เพราะว่าจะมา ลองใส่ดูก็ได้นะฮะ มันเป็นตัวหนังสือทดสอบนะ โอเค ทดสอบ ผมใส่เป็นทดสอบก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นก็ทำการ เปิดการใช้งานนะครับ โดยการทำให้มัน ทำงานนะครับโดยคลิกที่ใช้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้เป็นโซนของภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ แล้วเราก็จะไปทำเป็นภาษาไทยบ้างนะฮะ แล้วก็ไปที่นี่แล้วก็ คลิกเลือกนะครับ เป็นภาษาไทยตรงนี้นะฮะ จากนั้นก็ ใส่ ยู อาร์ แอล เหมือนกันนะครับ เป็นสี่นะฮะ อันนี้เป็นชื่อนะฮะ จากนั้นก็กดบันทึก โอเค โอเคครับผม ทีนี้ก็เข้ามาแล้วนะฮะ นี่นะฮะ อ่า ในส่วนของภาพ มันจะเป็นอยู่ในส่วนของภาพที่สี่ อ่า ภาพที่ อ่า สามนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนได้นะฮะ จริงๆแล้วเราสามารถที่เลื่อนได้ เราสามารถก็คลิกนะครับ เป็นเคอร์เซอร์เมาส์แบบนี้นะฮะ แล้วก็คลิกค้างไว้นะฮะ แล้วก็เลื่อนครับ เลื่อนขึ้นนะครับ วางนะครับ อันนี้คือตำแหน่งในการที่จะโชว์ภาพของเรานะฮะ เป็นระดับภาพนั่นเองนะฮะ เราสามารถกำหนดได้ง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ขอ โอเค ยังไม่จบนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดู เราไปทดสอบกันเลยว่าผลจะเป็นยังไงนะฮะ เรากดบันทึกก่อน เมื่อเราตั้งค่าอะไรทุกอย่างแล้ว เราก็กดบันทึกนะฮะ แล้วก็ไปที่หน้าร้านนะครับ แล้วกด refresh ดูนะฮะ เมื่อคุณกด refresh เสร็จแล้วนะฮะ เอ่อ ผลปรากฏก็คือนี่เลยนะฮะ ภาพที่เห็นนะครับ เห็นไหมล่ะครับ ง่ายมากนะฮะ แล้วคุณก็ลองไปประยุกต์ใช้นะครับ หรือว่าถ้าอะไรต้องการเปลี่ยนแก้ไขก็ทำได้นะครับ โอเค งั้นแล้วผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ